สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโอเรือใบอีกครั้งครับ สวัสดีแฟนๆผู้ติดตามของผมทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รักทุกท่านนะครับ ก็เมื่อค่ำคืนนี้ครับชัดเจนแล้วเราสามารถผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแล้วครับสำหรับทีมของเราครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับประจำวันที่ 26 ครับพฤศจิกายนครับ 2563 นะครับก็มาเริ่มต้นกันที่ผลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนกันเลยนะครับ ก็เมื่อค่ำคืนนี้ครับเริ่มต้นกันเลยครับ ที่กลุ่ม A ครับเมื่อค่ำคืนนี้นี่จะเป็นการแข่งขันโซนกลุ่มด้านบนนะครับก็มีกลุ่ม A ครับกลุ่ม B ครับกลุ่ม C ครับและก็กลุ่ม D ครับ มาเริ่มคู่แรกครับของกลุ่ม A ครับบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดบ้านชนะทาง FC เซาท์บวร์กไปได้3-1ครับและก็อีกคู่นะครับแอตเลติโกมาดริดครับเปิดบ้านเสมอกับโลโมโคทีฟมอสโกไป0-0นะครับก็แน่นอนครับว่าตอนนี้ทางบาเยิร์นมิวนิกครับเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วครับก็การันตีเข้ารอบต่อไปไปเรียบร้อยแล้วรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ แล้วก็มาที่กลุ่ม B ครับอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านแพ้กับเรอัลมาดริดไป0-2ครับโอ้มาดริดนี่ชนะอินเตอร์2นัดติดแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะลุ้นเข้ารอบด้วยครับในกลุ่มนี้ครับ และก็มาอีกคู่ของกลุ่ม B ครับโบรุสเซียมิดเซนกันบัตครับเปิดบ้านชนะทางชัคเตอร์โดเนตไปได้ครับ4-0ครับโอ้โห2นัดครับกี่ประตูครับที่ชัคเตอร์โดเนตถูกโบรุสเซียมิดเซนกันบัตยิงครับ โอ้สุดยอดครับแล้วก็กลุ่มนี้ครับน่ากลัวเลยครับเพราะว่าโบรุสเซียมิดเซนกันบัตเป็นจ่าฝูงครับมี8คะแนนนะ ส่วนทาง เรอัลมาดริดอยู่ในระดับ2นะมี7คะแนนนะ ส่วนอินเตอร์มิลานนี่อยู่ในระดับสุดท้ายของกลุ่มแล้วมีเพียง2คะแนนนะ ก็โอ้โหกลุ่มนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นเรอัลมาดริดกับทางโบรุสเซียมิดเซนกันบัตครับจะจับมือกันเข้ารอบต่อไปครับในกลุ่ม B นะครับแล้วก็มาที่กลุ่ม C ครับโอลิมเปียกอสครับเปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ0-1นะโอ้โหสุดยอดครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนนี้เล่นได้อย่างเร้าใจมากครับเล่นเหมือนกับนัดกับสเปอร์ครับผมบอกตรงๆครับว่าเล่นแบบโอ้โหเร้าใจครับดุดันมากครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับน่าจะมากกว่านั้นด้วยครับ1ประตูนี่ยังน้อยครับกับโอกาสที่เรา ทำได้ครับ โอ้เสียดายมากครับ แล้วก็มาอีกคู่ครับของกลุ่ม C ครับก็เป็นโอลิมปิกมาร์เซยนะครับเปิดบ้านแพ้กับทางปอร์โต้ครับไป0-2ครับก็กลุ่มนี้แน่นอนแล้วครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับการันตีการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็มากลุ่มสุดท้ายครับกลุ่ม D ครับลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านแพ้กับอาตาลันตาไป0-2ครับ และก็อีกคู่หนึ่งของกลุ่ม D ครับอาเจกอัมสเตอร์ดัมครับชนะทางมินเทนแลนด์ไปได้3-1ครับโอ้โหมัน ยังไงครับผมงงนะครับในจุดนี้ครับ ตอนเล่นในบ้านอาตาลันตาครับลิเวอร์พูลนี่บุกไปยับ5-0นะ แต่พอเล่นในบ้านลิเวอร์พูลครับอาตาลันตากลับมาชนะ2-0นะครับ โอ้ผมคิดว่าบ้านใครบ้านมันนะตอนแรกครับฟุตบอลครับแต่เมื่อคืนนี้มันผิดโผไปเลยครับสำหรับทางลิเวอร์พูลครับ ก็ทางเจอร์เก้นคล็อปเขาก็ rotation นักเตะครับเพื่อที่จะไปมุ่งเน้นในบอลถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับก็ เข้าใจครับในข้อนี้นะครับ แล้วก็ในกลุ่มนี้น่าสนใจครับเพราะว่าลิเวอร์พูลมีอยู่9คะแนนนะครับอาตาลันตากับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับมี7คะแนนเท่ากันนะครับก็ต้องลุ้นกันอีกยาวๆครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นข่าวของเราเลยครับข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็หลังจากจบเกมครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าเราเล่นได้ดีจริงๆครับทุกตำแหน่งครับ ไม่ว่าจะเป็นกองหลังครับกองกลางครับกองหน้าครับทุกคนเล่นได้ดีมากครับเข้ากับระบบได้ยอดเยี่ยมสุดๆครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้ออกมากล่าวไว้นะครับ และก็ เมื่อคืนนี้ทำให้เราได้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับและต่อจากนี้ครับพวกเราจะมุ่งเน้นไปที่การแข่งขันพรีเมียร์ลีกครับและถ้วยอื่นๆครับเราชอบที่จะทำประตูให้มากขึ้นครับและวันหนึ่งครับมันจะมาถึงในเร็วๆนี้ครับเราจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างครับโอ้โหคำนี้ผมถูกใจมากครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับชัดเจนครับ คือ2นัดหลังสุดเนี่ยครับลองสังเกตดูครับนัดที่เราเจอกับสเปอร์กับนัดที่เราเจอกับโอลิมเปียกอสเนี่ยครับ โอ้โหเป๊ปจะใช้สไตล์บุกเต็มที่ครับหาช่องกันโอ้สุดยอดครับฟิลโฟเดนเมื่อคืนนี่เป็นฮีโร่ครับบอกตรงครับเล่นดีมากครับโซนหน้าของเราเนี่ยครับ ขนาดว่า rotation นักเตะแล้วครับเมื่อคืนนี้ไม่มีเควินเดอบรอยน์ครับแต่เล่นได้อย่างโอ้โหเนียนตามากครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับถ้าเล่นแบบนี้ผมคิดแล้วไม่กลัวทีมไหนก็ตามครับไม่กลัวทั้งสิ้นครับ แล้วก็มาต่อครับ แป๊บก็ได้กล่าวต่อนะครับว่า เราทำให้ปีกของเราครับเข้าไปใกล้ชิดกองหน้ามากขึ้นครับโดยทางเปโดซิลวาฟินโฟเดนครับและลาฮิมสเตอร์ลิงครับ เล่นได้อย่างดุดันมากครับส่วนบอกาลองเมนดี้กับเจาคันเซโลครับไม่ต้องพูดมากมายครับ คืนนี้พวกเขาโดดเด่นมากครับเป็นผลงานที่อยู่ในระดับที่สูงสุดจริงๆครับสำหรับ2คนนี้ครับเมื่อคืนนี้โอ้โหวากาลองเมนดี้นี่โชว์ฟอร์มแบบโอ้โหชัดเจนแล้วว่าคือแบ็กซ้ายระดับโลกครับแต่เขาจะโชว์ฟอร์มคงเส้นคงวาได้หรือเปล่าเนี่ยครับคือจุดสำคัญนะครับสำหรับเมนดี้ครับแต่ถ้าเขาเล่นได้แบบเมื่อคืนนี้ผมคิดว่าโอ้โหแบ็กซ้ายนี่ไม่มีใครยึดตำแหน่งของเขาได้ครับสำหรับบอลองเมนดี้ครับเราก็ต้องให้โอกาสเขาต่อไปนะครับ และแป๊บก็ได้กล่าวต่อครับ การชนะในเกมเมื่อคืนนี้ครับทำให้เราเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายอีกครั้งครับ เราจะรอคอยทีมที่พวกเราจะเจอครับว่าจะเป็นสโมสรอะไรครับเราจะไม่กลัวทั้งสิ้นครับไม่ว่าทีมไหนก็ตามครับ และตอนนี้ครับเรามุ่งเน้นไปที่ถ้วยพรีเมียร์ลีกครับนี่คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับและก็มาต่อกันเลยครับ และหลังจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วครับเขาก็ได้พูดครับไว้อาลัยให้กับเดียโก้มาราโดน่าครับที่เพิ่งเสียชีวิตไปครับ ก่อนที่เราจะลงเตะเพียง1ชั่วโมงนะครับก็เป๊ปครับเขาก็ได้ออกมาแสดงความเคารพต่อเดียโก้มาราโดน่าครับ ที่เพิ่งจากไปนะครับว่าตอนที่ฉันยังเด็กครับพ่อของฉันครับจะพาฉันไปดูที่บาร์เซโลนาครับเพื่อดูการเล่นของทางเดียโก้มาราโดน่าครับก็คือแป๊บนี่คือพ่อเขาจะพาเขาไปดูเดียโก้มาราโดน่าเล่นครับที่บาร์เซโลนาครับแต่เขาได้พูดต่อนะครับว่า แต่เสียดายครับมาราโดน่าได้เจ็บอย่างมากครับที่บาร์เซโลนาครับในช่วงที่เขาเข้าไปดูเนี่ยนะครับ แล้วก็เขาได้กล่าวต่อครับว่าเมื่อฉันมาถึงอะคาเดมี่ครับของบาร์เซโลนาครับเขาก็จากบาร์เซโลนาไปที่นาโปลีแล้วครับฉันไม่มีโอกาสได้พบเขาที่บาร์เซโลนาครับแต่เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมครับเขาสร้างความสุขให้กับคนอาร์เจนตินาทั้งประเทศครับเขาเป็นที่รักของทุกคนบนโลกในโลกฟุตบอลเนี่ยครับนี่คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับที่พูดถึงเดียโก้มาราโดน่าครับที่เพิ่งเสียชีวิตไปในค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับสำหรับเดียโก้มาราโดน่าครับและก็มาต่อกันที่คำสัมภาษณ์ของเซร์คิโอ กุนอาเกโรครับหลังจากอดีตพ่อตาของเขาครับเสียชีวิตลงไปนะครับเพราะว่าเซร์คิโอ กุนอาเกโรครับเขาเคยแต่งงานกับทางลูกสาวของเดียโก้มาราโดน่านะครับ โดย มีลูกชายกันด้วย1คนนะครับก็คือทางเดียโก้มาราโดน่านี่เป็นปู่ของลูกชายของเขานะครับก็อาเกโรครับเขาตอบถึงทางมาราโดน่าครับสั้นๆเลยครับว่าเราจะไม่มีวันลืมคุณนะครับคุณจะอยู่กับเราตลอดไปครับนี่คือคำพูดสั้นๆของเซร์คิโอ กุนอาเกโรครับ ก็โอ้มันต้องเข้าใจด้วยครับว่าคือเป็นอดีตพ่อตาครับแล้วก็เป็นปู่ของลูกชายของอาเกโรด้วยครับก็มันก็ต้องมีความเสียใจกันอยู่แล้วครับสำหรับในจุดนี้นะครับ สุดยอดแล้ว ความพูดของคุณอาเกโรครับ แน่นอนครับ แล้วก็มาต่อเลยครับเมื่อคืนนี้โอ้โหฟิลโฟเดนครับเป็นฮีโร่ครับโชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาคือนักเตะระดับโลกครับไม่ว่าการหาช่องเข้าทำครับโอ้โหการแบบโอ้โหการเลี้ยงบอลหรือว่าการแบบ เอาบอลจากเท้าเขายากมากครับสำหรับฟิลโฟเดนนะครับก็คือเขานี่เริ่มใกล้เคียงกับทางดาวิดซิลบาเข้าเรื่อยๆแล้วครับสำหรับฟิลโฟเดนนะครับนี่คือนักเตะระดับโลกจริงๆครับสำหรับนักเตะคนนี้ครับฟิลโฟเดนนะครับก็ผมยอมรับเลยครับ หลายคนครับที่ผมยอมรับว่าเมื่อคืนครับโอ้แบร์นาร์โดซิลวาเล่นได้ดีครับ ลาฮิมสเตอร์ลิงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับโอ้โหลูกที่ว่าเราได้ประตูครับโอ้การดึงลายกองหลังไปครับแล้วก็ต่อส้นกลับมาให้ทางฟิลโฟเดนยิงไป เป็นประตูนะครับสุดยอดครับเป็นลูกที่สวยงามมากครับก็คือเป็นการแอสซิสต์ที่แบบโอ้โหสุดๆเลยครับลูกนั้นครับผมบอกแล้วว่าผมชอบจริงๆครับการแอสซิสต์ของลาฮิมสเตอร์ลิงในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับ ยอดเยี่ยมมากครับยอมรับครับว่าเป็นนักเตะที่ดีจริงๆครับ แล้วก็ฟิลโฟเดนเขาก็ได้ออกมากล่าวแล้วหลังจบเกมนะครับว่าฉันรู้สึกดีจริงๆครับฉันรู้สึกว่าฉันเล่นดีมากครับในเกมเมื่อคืนนี้ครับดังนั้นฉันจึงรู้สึก มีความสุขมากครับฉันดีใจมากครับที่ได้รับโอกาสลงเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคือถ้วยที่ใหญ่ที่สุดครับ หลังจากวันนี้พวกเราครับจะคอยที่จะก้าวต่อไปครับแต่ก่อนอื่นครับเราต้องจบสกอร์ให้แข็งแกร่งกว่านี้ครับฉันรักการทำประตูครับให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับฉันสนุกกับมันมากครับและฉันจะพยายามทำประตูให้ได้มากที่สุดครับนี่คือคำพูดของฟิลโฟเดนนะครับและก็เขาได้กล่าวถึงทางลาฮิมสเตอร์ลิงด้วยนะครับเขาได้กล่าวว่าสเตอร์ลิงครับเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมครับในที่แคบครับ คือลาฮิมสเตอร์ลิงนี่จะเล่นได้ดีมากครับในมุมแคบๆนะครับโอ้โหการส่งลูกนั้นของเขานี่คือชัดเจนแล้วว่าเขาคือระดับโลกนะครับ แล้วก็โฟเดนก็บอกนะครับว่าเขาดึงลายกองหลังได้ดีมากครับแล้วก็ส่งบอลให้ฉันทำประตูครับมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับที่ได้เล่นกับเขาครับขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของลาฮิมสเตอร์ลิงครับนี่คือคำพูดของ ทางฟิลโฟเดนนะครับก็เขาได้กล่าวขอบคุณทางลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับโอ้เมื่อค่ำคืนนี้ถ้าบอกตรงๆนะครับเรามีโอกาสที่จะได้ 4-5 ประตูจริงๆครับเยอะมากครับโอกาสครับแต่เราทำกันไม่ได้เองก็เท่านั้นนะครับ โอ้โหเมื่อคืนนี้เบนดี้เล่นดีมากครับจอคาเซโร่ครับเลื่อนไปเล่นตำแหน่งแบ็คขวาตำแหน่งถนัดของเขาครับเล่นในอย่างโอ้โหสุดยอดเลยครับสำหรับทางเจาคาเซโร่ครับ และก็ คู่กองหลังครับเมื่อคืนนี้เป็นทางมนุษย์หินครับจอห์นสโตนครับจับคู่กับรูเบนดีแอสครับโอ้โหเล่นได้อย่างสุดๆเลยครับสองคนนี้ครับตัดจังหวะได้ทุกจังหวะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจอห์นสโตนครับไม่ว่าจะเป็นรูเบนดีแอสครับโอ้จอห์นสโตนนี่ เลี้ยวเวทีไปพักแล้วนะครับไม่ค่อยได้ลงนะครับแต่โหลงถึงโอ้ฟอร์มนี่ดีมากครับนี่ครับเขาโชว์ให้เห็นแล้วว่าเขาคือนักเตะระดับโลกครับเป็นนักเตะที่ดีกว่าเอริกกาเซียครับนี่คือจอห์นสโตนนะครับส่วนรูเบนดีแอสครับเราไม่ต้องพูดถึงนะครับตั้งแต่เขาเข้ามาร่วมสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเขาเล่นได้ดีทุกนัดครับสำหรับนักเตะคนนี้ครับแล้วก็เป็นนักเตะที่บีบกองหน้าเก่งมากครับผมยอมรับเลยครับ การที่จะเลี้ยงผ่านทางรูเบนดีแอสนี่เป็นเรื่องยากมากครับผมคิดเลยครับว่ารูเบนดีแอสครับต่อไปครับจะวัดกับทางเวอร์จินฟานไดได้แน่นอนครับคอยดูว่าจริงไม่จริงครับเพราะผมเห็นแล้วการจับคีอันเอ็มบัปเป้ครับเขาว่าจับมาแล้วครับการจับซอนเฮืองมินครับนักเตะที่มีความเร็วสูงครับรูเบนดีแอสจับได้หมดนะครับคือเอาอยู่หมดครับง่ายๆครับรูเบนดีแอสนี่คือสุดยอดจริงๆครับคือเป็น กองหลังที่เป๊ปเซ็นเข้ามาแล้วก็ตอบโจทย์ได้เลยครับสำหรับทางรูเบน ดีแอสนะครับก็ยก2นิ้วให้ครับว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากครับเป็นการเซ็นสัญญาที่โอ้โหประสบความสำเร็จจริงๆครับสำหรับรูเบน ดีแอสนะครับ และก็มาข่าวต่อมาครับ ก็เป็นข่าวมาจากทางฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ ก็ข่าวแรกครับ เป็นข่าวของอิโก้ครับก็ได้ออกมาแสดงความต้องการครับที่จะออกจากทางเรอัลมาดริดโดยเร็วครับเร็วที่สุดครับสำหรับอิโก้ครับก็อิโก้นี่มีข่าวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเมื่อ2ปีที่แล้วครับก็ตอนนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานี่ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับอิโก้ครับแต่ทางเรอัลมาดริดนี่เขาตั้งราคาไว้90ล้านปอนด์ครับเลยทำให้ดีลนี้ไม่เกิดขึ้นครับเลยไม่มีสัญญาอะไรใดๆต่างๆครับก็ หลังจากที่อิโก้ออกมาประกาศว่าจะไม่เล่นให้กับเรอัลมาดริดครับ เขาก็ได้ออกมาพูดนะว่า เขาฝันครับที่จะเล่นให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับอิโก้ครับเขาบอกว่าเขารักสไตล์การทำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับและเขาเชื่อว่าถ้าเขาได้อยู่กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเขาจะพัฒนาฝีเท้าได้ในระดับยอดเยี่ยมกว่านี้ครับจากการฝึกฝนของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับนี่คือคำพูดของอิโก้ครับคือเขานี่อยากมาร่วมทีมกับทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามากจริงๆครับสำหรับนักเตะคนนี้ครับสำหรับอิโก้ครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับเพราะว่าทางเรอัลมาดริดต้องปล่อยในราคาที่ไม่แพงแน่นอนครับสำหรับอิโก้ครับ แล้วก็มาข่าวต่อมาครับ ก็เป็นข่าวสนใจนักเตะเหมือนกันครับข่าวนี้ก็มาจากทางฟาบริซิโอโรมาโนอีกเช่นเคยนะครับก็ฟาบริซิโอโรมาโนนี่เป็นนักข่าวชื่อดังนะครับที่ว่าทั่วโลกนี่ให้การยอมรับนะครับว่าเป็นนักข่าวเบอร์หนึ่งของโลกนะครับถ้าข่าวไหนนี่ออกมาจากปากของทางโรมาโนนี่จะไม่น่าจะผิดพลาดครับ ก็เขาได้ออกมาพูดครับ ตอนนี้ครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีความสนใจทางเดนิสซากาเลียของโบรุสเซียมิเซนกันบัตครับมากกว่าอิสมาเอลเบนนาเซอร์ของเอซีมิลานครับ โดยเดนิสซากาเลียได้รับการชื่นชมครับจากคณะกรรมการของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ติดต่อพูดคุยกับตัวแทนของนักเตะเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาร่วมทีมในซัมเมอร์หน้าครับนี่คือคำพูดของฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็โอ้โหมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับสำหรับเดนิสซากาเลียนี่ครับ แต่เมื่อวานนี้ผมก็ได้ข่าวของแฟรงกี้เดยองออกมาเหมือนกันนะครับว่า เขานี่ หาบ้านเช่าอยู่ฝั่งแบบในเมืองแมนเชสเตอร์ครับก็มีโอกาสที่เขาจะย้ายมาทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่สนใจนักเตะคนนี้มานานแล้วนะครับสำหรับทางแฟรงกี้เดยองครับแต่ต้องรอดูกันยาวๆนะเพราะว่าทางสโมสรนี่ตอนนี้นี่สนใจทางเดนนิสซากาเลียมากครับของโบรุสเซียมิเซนกันบาทครับคนนี้ถอดแบบมาจากโอ้โหยาย่าตูเล่ครับผสมกับเวียร่าครับผมจะบอกตรงๆครับลองเข้าไปดู skill ครับ ครั้งแรกครับที่ผมเข้าไปดู skill ของอิสมาเอลเบนเนเซอร์ครับผมคิดว่าเขาแน่แล้วครับแต่ผมไปดู skill ของทางเดนิสซากาเลียนี่ผมยอมรับเลยว่าโอ้โหเก่งกว่าจริงๆครับ เก่งกว่ามากเลยครับสำหรับเดนิสซากาเลียการเข้าบอลโดยใช้หัวการพลิกบอลจะรับเป็นลุกนี่เก่งมากครับสำหรับเดนิสซากาเลีย ก็ สุดยอดครับเมื่อคืนนี้เป็นไงครับแฟนๆครับดีใจไหมครับสำหรับผลการแข่งขันครับก็เราเข้ารอบต่อไปแล้ว ก็แน่นอนครับเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายแล้วครับในตอนนี้นะครับก็ 12 ปีครับที่เป๊ป ทำทีมมาไม่ว่าจะอยู่กับบาร์เซโลนาครับไม่ว่าจะอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกครับและก็มาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับ12 ปีที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับทำทีมครับเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ12 ครั้งนะครับเป๊ปไม่เคยตกรอบแบ่งกลุ่มเลยนะครับนี่คือ โอ้เป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากครับของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับและก็มีสถิติออกมานะครับว่าตอนนี้ครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับได้คุมทีมให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ247 นัดครับเท่ากับทาง บาร์เซโลนาครับที่เป๊ปเคยคุมไว้247 นัดเช่นกันนะครับโดยจะมาวัดกันเลยครับ ตอนอยู่บาร์เซโลนาครับเป๊ปทำทีมชนะ179 ครั้งครับ ตอนมาอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป๊ปทำทีมชนะไป177 ครั้งครับ แล้วก็ตอนอยู่บาร์เซโลนาครับเสมอไปทั้งหมด47 ครั้งครับแล้วก็ตอนอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเสมอไปทั้งหมด33 ครั้งครับ แล้วก็ตอนอยู่บาร์ซ่าครับทำทีมแพ้ทั้งหมด21 ครั้งครับตอนอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทำทีมแพ้ไปทั้งหมด37 ครั้งครับ ก็เราแพ้มากในฤดูกาลที่แล้วครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วนี่เราขาดอเมริกลาปอตไปครับก็เลยเกิดการแพ้มากครับในจุดนั้นนะครับก็สถิตินี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับก็ตอนอยู่บาร์ซ่าครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับสามารถทำถ้วยกับบาร์เซโลนาได้8ถ้วยนะครับ เช่นเดียวกับตอนอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับถ้านับถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ก็8ถ้วยเหมือนกันนะครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็แน่ไม่แน่ก็ต้องดูที่สถิติกันนี่ครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็คือกุนซือระดับโลกแน่นอนอยู่แล้วครับกุนซือคนนี้นี่คือโอ้โหกุนซือที่จอมพัฒนานักเตะเลยครับเฟอร์รันตอเรสครับฟินโฟเดนนะครับ หรือว่าคนอื่นๆนะครับโอ้โห แป๊บนี่ปั้นออกมาเป็นระดับ world class ทั้งนั้นเลยครับสุดยอดครับ ไม่ว่าจะเป็นลีรอยซานี่ครับที่ว่าไปบาเยิร์นมิวนิกครับเขาก็ยอมรับว่าเขาพัฒนาฝีเท้าด้วย เป๊ป กวาร์ดิโอล่าของเราเนี่ยครับก็สำหรับวันนี้ครับผมไม่มีอะไรจะพูดมากครับก็คือเมื่อคืนนี้ดีใจมากครับสำหรับผลสกอร์ที่ออกมาชนะครับแล้วก็พอใจครับกับการเล่นของเราครับการเล่นนี่แบบโอ้โหเนียนตาสุดๆครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับถ้าเล่นแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับผมคิดแล้วว่า เราสู้ได้ทุกทีมครับจริงๆครับไม่ว่าจะทีมไหนก็ตามครับในโลกนี้ครับเราวัดได้ทุกทีมครับเราสู้ได้ทุกทีมครับ แฟนๆเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูครับว่าจริงไหมครับในข้อนี้ครับ2นัดที่ผ่านมาแป๊บเปลี่ยนสไตล์ตัวเองครับกลับมาใช้สไตล์แบบโอ้โหสไตล์รุกเต็มที่ครับหาช่องในกองหน้าครับการบีบการโจมตีครับในช่องแคบนะครับ โดยการดันต่ำของคู่แข่งครับแป๊บเริ่มจะแก้เกมตรงนี้ได้แล้วนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับนัดต่อไปครับเราเจอเบอร์ลี่ครับก็ต้องรอลุ้นรอเชียร์ต่อไปครับแต่ผมคิดว่าเราจะระเบิดฟอร์มได้แน่นอนครับในการจบสกอร์เราจะกลับมายิง 4-5 ประตูได้อีกครั้งแน่นอนครับในฤดูกาลนี้ครับไม่ใช่ฤดูกาลไหนครับฤดูกาลนี้แน่นอนครับแฟนๆครับ สุดท้ายผมก็ขอฝากแฟนๆครับกดติดตามครับกดไลค์ครับกดคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมรักสโมสรแห่งนี้ครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมจะอัปเดตข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเรื่อยๆครับ ผมรักที่จะทำครับเพื่อแฟนๆทุกคนครับสุดท้ายผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแฟนๆเรือใบที่รักทุกคนครับสวัสดีครับ